เองอ่ะ
แต่เจ๊หรือครูอามผัดเนี่ย
ถ้าอร่อยก็ น้ำมันก่อนดีกว่า
บอน้ำมัน
ไม่ไม่น้ำมันอันตะภาพนะ
อ๋อน้ำมันตะภาพ
ใช่ครับ
วางนี้เด้อ ไม่ว่ากันเด้อ
งูผัดตะภาพ อันนี้ได้ช่างภาพมือใหม่ พี่แกงผมถือไว้ไหนวะ
อ๋อนั่นแกงนี่นั่น น้ำมันเยอะด้วย
เอาน้ำมันออกให้หมดก่อน
อ่า เอาเอาถ้วยมาใส่น้ำมัน
ครับครับ
เทเทดินใส่ในนั่นได้ไหม
อืม
เอาอะไร
ต้องวางมา
ถ้าครูใช้กล้องดับอ่ะ
โอ้แจ็คไม่ใช้เลยเนาะใช้
ไม่ครู
แต่แจ็คนะใช้มากเลยนะ
เขาให้ผมใช้แบบนี้
ใช้กล้องมันดับ
แล้วเดี๋ยวมันอันนี้เองมัน จับไว้หน่อยตัวบก
เอาน้ำมันเยอะขนาดนี้เลย
ไม่เมื่อกี้มันมันไม่เห็นกระทะนะแต่เด็ก
อืม
เราจะตัดต่อเอาใช่ไหม
ใช่
ไอ้โอ้ยไปพากให้ช่วยลุงเจ๊กหน่อยดิวะ
แจ็คนี้ไม่ใช้ได้แต่แจ็คนี่ชอบท้าทายมาก
ไม่นะเขาทำแบบนี้ให้ผม เอ้าไม่ได้แยกบ่
อืม
แต่ไปใช้ได้ไม่ได้ คืออ้ามผิด ท่านี่ท่านี่ เจ็บไรพี่น้องเจ็บไร ครัวตาเจ๊กครัวหมากกระสัง
เครื่องปรุงความ
พี่โยเครื่องปรุงครับ ไอ รสดี ซีอิ๊วขาวน้ำปลาไอซอสหอยน้ำตาลผงชูรส เครื่องปรุงที่เราใช้ พี่โย เครื่องปรุง รสดีน้ำปลาซีอิ๊วขาว หมดหมดแล้วครับ
ไม่ใช่มันหมดแล้วบอกหมดขึ้นไหน
เดี๋ยวถ้านี่อะไรเดี๋ยวหมดค่อยไปซื้อ
จำก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
ใช่ครูใช่
อันนี้หมื่นสี่ตอนซื้อ
บัญชีกันเลย
แต่ว่าตอนนี้มันลดราคาแล้ว เดี๋ยว ถ้าว่านี่เดี๋ยวจะวิ่งซื้อให้
ถ้าเราอยากเห็นภาพมันแล้วก็แตะหน้าจอตรงนี้
น้ำตาล
ขวมลูกนี้ให้จะได้เนี่ย
โอเค thank you แบบ
เอ๊ะทำไมมือสั่น
บ้านๆเลย ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ๆเออสงสัยยังไม่ถึง
พอดี ใส่อะไรมีอะไรใส่ใส่เลย
เอ้ยลุงแหลมก็น่าบอก
ชีแบบ
น่ากินน่ากินมากครับ
อันนี้มันทำให้น้ำใส
นี่เผ็ดไหมพี่ถ้าเผ็ดนี้เอามา
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดนะพี่พี่แกงน่าจะถึง ได้ระดับ
ไม่ถ้าถ้าเผ็ดนี่มันมันกินอร่อยมาก
นี่ไงอืมนี่ไง
กำลังใส่อะไรอยู่
อืมครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วนั่นหมดแล้วนั่น
โอ้ย
ดับข้าว
ต้องลอกเขา
อืม
ใช่ไหมพี่
เอาครูอามเชื่อใจลูกน้องขนาดนั้นแล้ว
ลอกขาวด้วยถึง
อืมเชื่อนะ
เรามาซื้อปีต่อปีอ่ะมัน
อันนี้พี่ใช้มาประมาณสามปีสี่ปีเลย
ผมชอบซื้อผมผมเลยชอบแบบซื้อของแพงแล้วจบครั้งเดียวดีกว่า
อืม ใช่เมื่อก่อนพี่ก็นั่นแหละซื้อของถูกมา
ซื้อของถูกมันมันไม่จบ
แล้วไม่ถูก รู้ ตักเบาๆนะ พอยังพอเนาะโอเค รอครูอาร์มก่อน
ไม่ถ้าสมัครครอบครัวมันมันได้มันแชร์ได้หลายคนไง
วางตรงนี้ ถือไว้เด้อ
ให้ใส่อีเมลพี่มา
แล้วมันจะคว่ำ
เวลาสมัครพี่พี่สมัครคนเดียวแต่ว่าพี่ไม่ใช้แค่อีเมล อย่างในห้าวเออเมื่อกี้พี่สมัครใช่ไหม เอาเอาอีเมลในห้าวมา ก็จะได้
โยไอ้แจ็คแจ็ค
ครับ นายกเลย
อืมคุณใส่เสื้อฟาร์ม
อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไอ้คลิปคลิปมันอยู่นะครูอาม
หาไม่เจอ
ครูอาร์มกินหมดเลย
ไม่ใช่
เอ้า ไม่ใช่ครูอามมาหมดเลย
ไม่ใช่
ประมาณ
โบเราได้ซื้อไปซื้อขาขาตั้งขาจับ เดินถ่าย
สุดยอด
จกนิ้วให้เลย
นั่งอยู่บนรถก็
นิ้วไหนนิ้วกลาง
เล่นเกมยังเองอ่ะ
แต่เจ๊หรือครูอามผัดเนี่ย
ถ้าอร่อยก็